โรชเบนทำไมถึงแพง ขอบคุณที่ถามคำถามนี้ค่ะเมื่อเราก่อตั้งโรชเบน เราเลือกที่จะไม่ลดคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลง ผู้เชี่ยวชาญในห้องปฏิบัติการของเราได้เปรียบเทียบโรชเบนกับแบรนด์ขายดีบนอเมซอนหลายครั้ง และผลลัพธ์ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความเหนือกว่าของเราโรช เบนสามารถดึงดูดและกำจัดแมลงสาบได้เร็วขึ้น เนื่องจากสูตรเฉพาะของเราประกอบด้วยส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพ 2 ชนิด ได้แก่ฟีอิลและอินดอยคาในขณะที่คู่แข่งมักใช้เพียงส่วนผสมที่ออกฤทธิ์เพียงตัวเดียว นี่หมายความว่าโรชเบนสามารถแพร่กระจายไวรัสแมลงสาบได้ ในระยะเวลาที่สั้นลงคุณจึงใช้เจลน้อยลงประหยัดทั้งเวลาและเงิน ข้อเสนอแนะจากลูกค้าของเรายังยืนยันถึงเรื่องนี้ หลังจากใช้โรชเบนครั้งแรก พวกเขาประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่รวดเร็วและสมบูรณ์แบบ ดังนั้นฉันขอถามคุณว่า คุณภาพสำคัญกับคุณมากแค่ไหน โรชเบนไม่ใช่การซื้อเพียงครั้งเดียวแต่เป็นการลงทุนระยะยาวสำหรับบ้านที่ปราศจากแมลงสาบขณะนี้เรามีการทดลองใช้งาน 30 วันแบบไม่มีความเสี่ยงหากคุณไม่พอใจกับผลิตภัณฑ์โปรดติดต่อฝ่ายสนับสนุนลูกค้าของเราผ่านลิงก์ด้านล่าง เราจะคืนเงินให้โดยไม่มีเงื่อนไข เลือกโรชเบนเลือกชีวิตที่ไร้กังวล